สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะวันนี้คุณแม่ก็จะมาทำกล้วยบวชชีค่ะเพื่อนๆ คุณแม่อยากกินกล้วยบวชชีค่ะ เปิดแก๊สก่อน นี่เลยค่ะกล้วยคุณแม่ต้มไว้แล้ว หั่นไว้เรียบร้อย เติมน้ำก่อน ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะเพื่อนๆ
เครื่องปั่น อีก1 นาทีไม่เอาแล้ว
กล้วยบวชชีจ้า
เออจ๊ะทำไมกล้วยมัน
เอาต้มมาจ้า
อ๋อต้มมาก่อนเหรอ
ลองกินดู ต้มแล้วก็แช่น้ำปูน ต้ม อยากกินสักคำไหมคะต้มแล้ว
แค่น้ำปูนนะขยันทำ
อยากกินเนาะเสียดาย
ของหนูเท่าไหร่แม่ใบบินด้วยนะ
ไม่ได้ดูมันกี่สิบก็ไม่รู้ว่า60 กว่าหรือ 70ไปดูสิ
60 กว่าบาทแล้วแหละ
เนาะใบบินอยู่นู่นน่ะ
แล้ว ไอ้ใบนั้นเขาว่าไงบ้างที่เอาไว้ให้เขาอ่ะ
เอาไปให้เขาเขาบอกส่งไปทำที่กรุงเทพ
อ๋อ
เขาไม่ได้ทำที่นี่
ก็แค่ให้เฉย
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะแจ้งมาอีกที แม่ก็ไม่เข้าใจ
ๆแล้วไอ้ที่กอกอีวอลเล็ตอ่ะ
ไหนอ่ะ
แล้วมันบันทึกได้ไหม
ลืมพอทำส่งเสร็จลืมเบิกตังค์บ้านจ้อยอด
อ้าว
จะไปเบิกตังค์ที่นั่นหน่อย
อะไร แต่ว่าทำระบบเลยใช่ไหม
ไม่ทำไม่ได้ทำไม่เป็น
อะไรของ
แม่กรอกไม่เป็น
แม่ หนูก็บอกให้กด
แม่เข้าไม่เป็นน่ะ
แม่เป็นระดับ
เข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้สักอย่าง
เป็นยูทูบเบอร์ได้อย่างไร
เอ๊ะก็คนทำอะไรไม่เป็น
เราก็ต้องหัดได้หนูก็บอกว่านี่ไงใส่ตรงนี้แล้วก็กดอำเภอก็ได้แล้ว
คนทำอะไรไม่เป็น
ทำอะไร
ให้แก้มทำให้ บอกอะไรให้ยายมันหน่อยดิ
เดี๋ยวมันก็ทำสิ
ไม่ทำผิดแล้ว
ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ
ไอเราก็นึกว่าเขาเรียบร้อยแล้วเขาไปฟิว
ไม่ แล้วจะไปเบิกตังค์ที่นั่นเองจะให้เขาทำให้
เออ
พอใส่อะไรเสร็จคุณลืมสิตังค์ก็ไม่ได้
สั่งก็ไม่ได้ทำก็ไม่ทำ
จะไปเบิกกับตังค์สักหน่อยจะไปเบิกที่นั่นไงโดยไม่ต้องมาโอนที่นี่ใช่ป่ะ
อืม
โอ๊ต จริง ให้เป็นเรื่อง ตั้งใจแล้วเชียว โอ้ยน่ากินจังเลยค่ะเพื่อนๆ
ก็เสียเท่ากันแหละ20 บาท
ไม่เอาหวานมากเว้ยนี่แค่นี้ก็อร่อยเก้
กล้วยมันหวานอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ อีกหน่อยนึง ไอ้แก้มบอกอยากกินเดี๋ยวทำให้เขากินก่อนเดี๋ยว มีใครมารับเขาไป
ไปแล้วเหรอใครมา ใครมาป้า
ป้าเขาแหละ
แล้วไหนแม่หนูบอกว่าแม่แม่เขาน่าจะมาแล้วนะแม่บอกยังหรอกยังหรอก
แม่ไม่มาแล้วแต่ป้านั่นนะ น่ากินจังเลยน้องแบ๊กชอบกินหรือเปล่า
หนูเห็นมันก็บ้าเก้มันอันนี้ด้วย
ทำไมอ่ะ
หนูเห็นว่ามันไม่มีผ้าข้างในอ่ะ
บ้าเหรอ
ที่ไหน
จริงแล้วมันก็หมุน
ไม่มีผ้าเลย มันผีหลอก ไม่มีผ้าจะหมุนยังไงอะ
หล่อน
ไม่ชอบคนเขาเลย
นี่เลยค่ะเพื่อนๆ กล้วยบวชชีนะคะน่ากินมากๆเลยค่ะ หั่นแบบนี้นะคะไม่หั่นฝางแล้วนะคะไม่ผ่าสี่ค่ะผ่าสองแบบนี้เลยค่ะ แช่น้ำปูนด้วยนิดนึงแล้วก็ไม่อืดด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆใช่หั่นเหมือนกล้วยเชื่อมเลยค่ะ
ทำหั่นเหมือนกล้วยเชื่อมอะ <laughs> แต่ว่ามันคือกล้วยบวชชี
มันรีบค่ะมันหิวค่ะเพื่อน
นี่ถ้าเกิดไม่หั่นได้นะเขาใส่ทั้งลูกนะ
ๆใช่แม่หิวจ้ะอร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ทำให้แบบกะทิไม่ต้องแตกมันมาก เราก็จะอร่อย
กะทิเก่า
กะทิใหม่จ้ะ
เอ้า
ซื้อมาจ้ะอันเก่ายังแข็งกว่าเดิมอยู่
ก็น่าเนี่ยดิทำไมไม่ใช้อ่ะ
ยังแข็ง ไม่เอาจะจับรอไปก่อนจ้ะ
โอ้ย
มันจะบูดค่ะ
มัน ไม่ใช่มันจะได้
กลิ่นมันออกค่ะกินไม่ได้หรอก
หมดไป จริงดิ
มันมีแต่โยนทิ้งค่ะ
เอาเงินทิ้งไว้
นานแล้ว
หนูว่ามันยังไม่เสียนะ
ต้องดูอ่ะ
เพราะว่าแม่เข้าฟิตไว้อะ
เอาแต่กะทิตัวกะทิมาใช้ได้ตัวน้ำมาทิ้งไป น่ากินจังเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ กล้วยบวชชีค่ะ ทำสุดฝีมือเลยค่ะวันนี้ <laughs> สุดฝีมือตับพึด
โอ้ย
วันนี้เดี๋ยวหลานกลับบ้านเดี๋ยวทำกล้วยบวชชีให้เขากินก่อน ใส่เกลือไปเล็กน้อยค่ะเพื่อนๆ ไม่อืดนะคะ เห็นไหมคะแล้วเราแช่น้ำปูนค่ะ แช่น้ำปูนเขาจะรัดตัวนะคะ แล้วจะกินอร่อยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ทำน้ำปูนใส่ไว้นะคะ เอาปูนใส่ขวดน้ำโค้กแล้วก็เติมน้ำให้เต็มน้ำเขาก็จะใสค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราเวลาเราจะทำอะไรเราก็จะเอามาแช่ค่ะ แช่ให้เขาแบบแข็งตัวขึ้น นี่เห็นไหมคะ ยังอยู่แบบเดิมเลยค่ะ แต่เขาจะสุกหอมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ กล้วยบวชชีค่ะเพื่อนๆ มากินกล้วยบวชชีด้วยกันนะคะ คุณแม่ทำเสร็จแล้วค่ะ นี่เลย นี่เลย กินกับหลานๆเลยมาค่ะ มาค่ะ น้องแก้มกินเลยจ้ะ น้องแก้มสวัสดียังคะ กินข้าว อร่อย เป่าก่อนนะ ระวังกระเด็นใส่ตัวเองนะ ร้อนมาก ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ กดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ อร่อยเพื่อนๆ ตักใส่ถุงไปบ้านไหมคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ชื่นใจของหวาน มันร้อนนี่มันอร่อยจริงๆ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันเลยค่ะ กล้วยเราเองนะคะ กล้วยคุณแม่ปลูกเองค่ะเพื่อนๆ ซื้อกะทิมา 20 บาทค่ะ 20 บาทก็ทำได้แล้วนะคะเพื่อนๆ กินได้ทั้งครอบครัวค่ะ อร่อย ค่อยๆ เป่าก่อน ร้อนค่ะ อารมณ์ก็เป่าแต่ไม่เย็น ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ มันน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ คุณแม่ต้มกล้วยก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้มเสร็จก็มาหั่นค่ะ แต่วันนี้หั่นแค่4 ชิ้น 2 ชิ้นนะคะ ไม่ผ่ากลางกล้วยลูกไม่โตมาก ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดียังลูก สวัสดีค่ะ เก่งมาก